เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ กิจกรรมใหม่นะครับเพื่อนๆที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ ก็คือกิจกรรมภารกิจทอยลูกเต๋าโอ้โหเรียกว่ามีกิจกรรมใหม่ไหมให้เราทำกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูมีอะไรกันบ้างเนาะระยะเวลากิจกรรมก็คือวันจันทร์นะครับที่ 11 เวลา 9 โมงนะจนถึงวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับก็ 3 ทุ่ม 59เซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับเกมรีตอน 4 ทุ่มนะครับผม รายละเอียดกิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่1เนี่ยคือการรับลูกเต๋า1อันนะครับ ทุกครั้งที่คุณเคลียร์ภารกิจทุกวันนะครับผมหนึ่งภารกิจทุกวันก็รับลูกเต๋าไป1ลูก1วันสามารถรับได้สูงสุด3อันนะครับผม ดันก็จะมีให้เราเลือกได้4ดันเนาะก็ทำแค่3ดันก็ได้ของรางวัลแล้วนะครับ เล่นด่านเนื้อเรื่องหรือหลุมมิติ 20 ครั้ง 40 ครั้งนะครับผมเล่น dungeon ไคลอส20 หรือ 40 ครั้งนะครับเล่น World Arena Arena นี่หากิล7แล้วก็15 ครั้งเล่นรอยแยกวัตพี20 หรือ 40 ครั้งนะครับ อันนี้เรียกว่าทำง่ายๆ ได้ไม่ยากเลยนะครับผมก็ คุณอาจจะไปเล่น dungeon ไคลอสแล้วมาตี arena ก็ได้แล้วนะ quest นะครับเนี่ย สามารถนะครับเคลียร์ทุกวันมากสุด 3 อันนะครับผมแล้วก็ใครที่เลเวลนะผู้เล่นใหม่นะครับที่ไม่ถึงเวล 50 เนี่ย quest กิจกรรมก็จะง่ายกว่านี้นะครับผมอ่ะมาดูกิจกรรมที่ 2 กันบ้างนะครับ เป็นการทอยลูกเต๋าแล้วก็รับของรางวัลนะ ในช่องที่คุณเคยทอยลงไปได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถนะครับ เรียกว่า ยังสามารถเดินจนจบกระดานเนาะกี่รอบก็ได้นะครับ ก็เรียกว่าใครที่เล่นทุกวันเนี่ย มีโอกาสได้เยอะกว่าทุกคนนะก็คือนะครับจะมีหินมานานะครับ100,000ก้อนพลังงาน 50 หน่วย คริสตัลนะครับผมเซตคริสตัลรอยแยกนะอย่างละ10 อันนะครับคริสตัลก็คือเพชรแดง 25 เม็ดนะครับเซตแองกิมอนนะชนิดละ1ตัวหิน summon 25 ก้อนนะครับแล้วก็เซตสัญลักษณ์ rune นะครับอย่างละ 20 อันเอาไป craft rune เนาะคัมภีร์ส้ม1ม้วนนะครับก็คือสมมุติผมเล่นไหมผมเล่นทุกวันผมทอยทุกวันทุกวันตกช่องไหนผมก็ได้ช่องนั้นนะครับนี่เลยตามที่เขาบอกเลยนะ แล้วก็นะครับเมื่อนะจบในแต่ละรอบนะครับ ก็รับคัมภีร์ส้มอันนี้ครั้งแรกเนาะจบ รางวัลจบรอบแรกนะครับ ได้คัมภีร์ส้ม10ม้วนเนาะเวลาเดินจบนะครับก็เรียกว่าค่อนข้างดีนะแล้วก็ยังมีกิจกรรมที่ 3 อีกนะครับ เป็นการเรียกว่าเนี่ยกิจกรรมก็คือรับของรางวัลเนาะตามจำนวนลูกเต๋าที่เราได้นะครับผมได้ลูกเต๋า5อันก็ EXP Booster นะครับ12 ชั่วโมง1อัน ได้รับลูกเต๋า10 อันนะครับ10 อันก็ทำประมาณ 4 วันเนาะใช่ไหมก็หิน summon 100 ก้อนนะครับแล้วก็ลูกเต๋า15 อันนะครับผมก็ 5 วันเนาะเพชรแดงนะครับก็คือคริสตัล100 เม็ดแล้วก็เหรียญโบราณ20นะครับ20 อัน หินหลอม 1 ก้อนแล้วก็เหรียญโบราณ 20 เหรียญนะครับแล้วก็ 25 อันนะครับ demon 1ตัวนะรอบนี้ก็แจกค่อนข้างถือว่าโอเคนะ คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วนะครับการฟาร์มการอะไรพวกนี้เนาะก็มีกิจกรรมให้ทำด้วย แต่สิ่งที่ห้ามพลาดเลยก็คือ ก่อน4 ทุ่มคุณต้องมาทอยลูกเต๋าแล้วก็มากดรับของนะครับผมห้ามพลาดนะครับ ถ้าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดที่เราพลาดในแต่ละวันนั้นไปเนี่ยเราสามารถทอยย้อนหลังได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดูกิจกรรมเริ่มเนาะแต่ก็ทางที่ดีที่สุดนะครับ ห้ามพลาดแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ที่จะเข้ามาเนาะก็ หากเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์นะเพจ ช่อง BLUECHANEL ของเรานะครับ ให้ครบ 3,000 นะ จะได้เปิดระบบสมาชิกสักทีนะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ